ให้หมดก่อนแล้วกันนะครับแล้วค่อยถ้าเวลามันเหลือนะครับก็เดี๋ยวจะต่อให้แต่ว่าน้องไม่เชื่อว่าวันนี้เวลาไม่เหลือหรอกเพราะว่า เพลงมันเยอะมากจริงๆนะครับน้องไม่ปักหมุดในบัญชีแล้วนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ วันนี้มีนะครับ ริมฝั่งหนองหานมีแต่ว่าต้องรอฟังแล้วกันนะครับเดี๋ยวเพลงต่อไปเป็นเพลงนี้แล้วกันนะครับจัดให้ตามคำแนะนำอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามาช้ามาเร็ว รอสักครู่ครับ ประมาณนั้น ไหนจ๊ะ เพราะครับขอบคุณครับ ทำไมนอนกลางวันนานจัง เป็นปกติครับแม่
มาแล้วแก้วตาสัญญาให้ไว้ยังจำบุญนี้บาปนำพี่มาไม่เจอนวลนาง ทั่วถิ่น พนาตามหาหมดทางเจ้าทิ้งสัญญาเรือนางพี่อ้างว้าง อารมณ์ นางไม้ แม่เอ่ยยายเฉยช้ำวิญญาณ นวลน้องไม่มา ยิ่งพา รา ระบม หรือเจ้า เข้าใครบังไว้ซ่อนชมข้าขอจอมไพรพนมยอมสิ้นลม บวงสรวงจอมไพร เทพารักษ์ ร่มใส สาขา อุ้มสมพานางน้องมา ให้ข้าเถิดนาพระไสย
ท่านมณฑลทีวีนะครับ
มีน้ำตา ข้าลังรินจากใจ ขอลังไว้ ล้างเท้าเทวดา ขอหนุนตักนาง จนสางอรุณโนไทย ยอมแม้สิ้นใจ เส้นสวงแด่ปวงเทวา คอยเจ้าแม้เงาไม่เห็นเจ้ามา พี่นี้มีเพียงน้ำตา รินหลั่งลา รากไม้ ใส งาม
ร้องอยู่ในห้องแอร์ด้วยนะครับแล้วก็เปิดพัดลมอีกโอ้โห คอแห้งนิดนึงนะ ค่อยๆไป สักครู่ครับ
เทพารักษ์ร่มใส สาขา อุ้มสมพระนางน้องมา ให้ข้าเถิดนาพระไสสวัสดีครับ มีน้ำตา ข้าหลั่งรินจากใจ ขอหลั่งไว้ล้างเท้า นนตักน้ำจนสางอรุโนไทย สิ้นสวงแด่ปวงเทวา คอยเจ้า แม้เงาไม่เห็นเจ้ามา พี่นี้มีเพียงน้ำตา รินหลั่งลารากไม้ ใส งาม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับสำหรับทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยไม่จะบอกว่า จะร้องเพลงอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าเสียงน้องเพชรก็ไม่ได้พร้อมขนาดนั้นนะเพราะว่าเอาจริงๆน้องเพชรจะบอกความจริงก็คือน้องเพชรไม่ได้ร้องเพลงมานานมากแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับอันนั้นไม่ใช่ข้ออ้างนะครับแต่ที่เป็นข้ออ้างได้ก็คือเพิ่งตื่นเลยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเพิ่งตื่นจริงๆแต่ว่าวันนี้อ่ะ200กว่าท่านตอนนี้นะครับน้องเพชร จะได้โปรโมทสินค้าไปด้วยในตัวแล้วกันนะครับเชื่อว่าแม่ๆหลายๆท่านนะครับที่ติดตามเพจ Facebook เพจดนตรีคิงทูนไว้หรือว่า คุณพ่อคุณแม่นะครับที่ติดตาม Facebook น้องเพชรอยู่แล้วหรือว่าติดตาม Facebook พี่เอ๋พี่น้องหรือว่าอยู่ในกลุ่มบ้าน น้องเพชรเชื่อว่า 100% เลยนะครับต้องรู้แน่นอนก็คือ เรื่องของสินค้าที่น้องเพชรจะนำมา ส่งมอบหรือว่าส่งมาแบ่งปันให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้ดูได้รับชมได้รับกินรับประทาน <laughs> นะครับกันนะครับอ่ะนั่นก็คือ เม็ดมะแมวแห่เม็ดมะม่อยหุ้ยเม็ดมะม่วงเฮ้ยถูกแล้วเล่นคนเดียวก็ได้ยังไงสุดยอดไปเลยอ่ะนี่นะครับ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ จะเล่นมุกแหละแต่ว่านึกไม่ออกนะครับคุยกันก็ได้ลูกครับแม่วันนี้น้องเพชรมาคุยล้วนๆเลยครับหยอกเล่นวันนี้เรียกว่ามาขายล้วนๆเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับก็คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับเอาดีๆแล้วเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับถุงนี้ นะครับ จริงๆจะบอกว่าเม็ดมะม่วงถุงนี้ครับช่วยได้หลายอย่างมากๆเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งเลย ก็คือ สมมติท่านใดที่ไม่ชอบทานเม็ดมะม่วงซื้อไปได้นะครับถุงนี้ครึ่งโลนะครับคุณพ่อคุณแม่จ๋าถ้าซื้อไปเนี่ยไม่อยากกินไม่เป็นไรถือไปไม่ต้องแกะถุงเลยให้น้ำหนักมันคงอยู่ไว้เท่านี้ ถ้าอยากมีสุขภาพร่างกายที่ดี หยิบเม็ดมะม่วงมาแล้วก็ยกได้นะครับเพราะว่าครึ่งโลเลยนะหนักเหมือนกันนะครับหยอกเล่นหยอกเล่นอ่ะโอ้ยเสียดายมันไม่มีตัวส่งแบบ กงกองอะไรเงี้ยเนาะโอ้ แม่น้องเพชรจะแคปไว้นะถ้าแม่บอกว่าเหมาแล้วแม่ไม่เอาเนี่ย เดี๋ยวแคปไว้เดี๋ยวเจอกันเลยนะครับใครบอกว่าเหมาแต่ว่าถึงเวลาจริงไม่เอาแค่2ห่อยังไม่ได้นะจ๊ะ เอาไปนะครับอันนี้เราไม่จะบอกว่า <coughs> เม็ดมะม่วงอันเนี้ย ถ้ากินสดๆมันมากนะครับ อันนี้น้องเพชรจะบอกว่าน้องเพชรไม่อยากให้เห็นนะครับว่า น้องเพชร ตอนทำมันเป็นยังไงเพราะว่ามันลำบากเหมือนกันนะลำบากลำบนเหมือนกันนะแต่ว่า ก็ไม่เป็นไร นะครับ ให้แม่ๆดูหน้างานเลยก็คือตอนที่มันสำเร็จรูปแล้วนะครับน้องเพชรจะบอกว่าเดี๋ยววันที่ นำจำหน่ายหรือว่าคุณพ่อคุณแม่สั่งซื้อเข้ามานะครับต้องบอกอย่างนี้ว่าวันที่คุณพ่อคุณแม่เมตตานะครับหรือว่าเอ็นดูน้องเพชรสั่งซื้อเข้ามาเนี่ย แล้ววันที่จำหน่ายก็จะมีสติกเกอร์ไปด้วยนะจ๊ะถุงเนี่ยขอร้องนะอย่าทิ้งนะจ๊ะเก็บไว้ได้นะสะสมแต้ม10ห่อแลกฟรีได้3เม็ดนะครับ ใครมีถุงนี้ติดสติกเกอร์10ห่อน้องเพชร นำมาแลกฟรีได้ที่น้องเพชรนะครับ3เม็ดอันนี้ให้3เม็ดเอาไหม มีใครจะเอาไหมจ๊ะ <coughs> สักครู่หนึ่ง แกะไม่ออก อ่ะ วันนี้ไปเวตลกนะครับอยู่คนเดียวถุงละ500สาธุครับน้องเพชรน่าจะประมาณ10 ปี ขายได้2ห่อ โอ้ยแม่ มันมันมาก มันเหมือนน้องเพชรเวลาร้องเพลงเร็วอ่ะ แหมอันนั้นไม่มันขอโทษครับอันนี้มันอันนี้ไม่เหมือนกันนะ แต่ก่อนแม่เอาขายเป็นมะม่วงแม่หยุดขายเลยครับให้น้องเพชรขายแทนโอเคไหม <laughs> ขอบคุณครับน้องเพชรหยอกเล่นนะ ซื้อตั้งไว้ดู หยุดไลฟ์ดีกว่านะ <laughs> หยอกเล่น หยอกอีกแล้ว เอาครับของฟรีลูกโอ้โห ดูทรง ไม่ต้องถึง100ห่อหรอกมั้งเนี่ยพี่น้อง3ห่อก็น่าจะไม่ได้แล้วล่ะ เดี๋ยวขอฟรีบ้างเดี๋ยวอะไรบ้างเนี่ยอย่ากินมากคันคอร้องเพลงครับอุ้ยลืมเลย ไม่เป็นไรเรามีอันนี้ครับโอ้ยช่วงนี้ไปเวขายอ่ะ แม่บุ๋มบอกว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์แบรนด์ที่น้องเพชรขายนี้อร่อยมาก จริงๆครับจะบอกว่า ไม่ครับขอโทษครับจะถามว่าแม่ชิมแล้วใช่ไหมแม่ตอบกลับมา ก็ดูมาจากเขาเหมือนกัน หยอกเล่นนะห่อเท่าไหร่จ้ามาโอเคครับเดี๋ยวเพชรอันนี้ดีแล้วจะไม่ติดเล่นแล้วกันนะครับ ส่งมาให้ชิมก่อนโอ้โหแม่ เอางี้ถ้าส่งชิมเนี่ย น้องเพชรคิดค่าส่ง500ขาดตัวแต่ถ้าแม่สั่งซื้อเนี่ย เอาแค่ถุงละ199ส่งฟรีโอเคไหมจ๊ะ <laughs> มานะครับเม็ดมะม่วงหิมพานต์อันนี้นะครับเอาดีๆแล้วเอาจริงๆเลยก็คือจะบอกว่า เป็น เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับที่คุณพ่อคุณแม่ก็น่าจะเคยรับประทานกันอยู่แล้วนะครับน้องเพชรก็คงไม่บอกว่า มันเป็นยังไงบ้างอะไรยังไงนะครับคงไม่ต้องมานั่งบอกอยู่นะเพราะว่าน้องเพชร <coughs> คัดสรรมาอย่างดีนะครับเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับประทานแต่สิ่งดีๆนะครับโอ้มีแต่คนถามถุงเท่าไหร่ไม่ต้องร้องเพลงแล้วมั้งเนี่ยครับวันนี้เอาแค่ถุงเท่าไหร่ใคร F ใคร F กด F มาแค่นี้ก็น่าจะครบพอดี2 ชั่วโมงนะจ๊ะ อันนี้ก็ปาไปครึ่งชั่วโมงแล้วร้องได้2 เพลงเอง โอเคครับก็ถุงนี้นะครับน้องเพชรขายอยู่ที่ ไม่ใช่ขายอยู่ที่ดิน้องเพชรนะครับจะส่งอยู่ที่100